ประกันรถยนต์สองบวกราคาเท่าไหร่กันนะ มาดูกันนะครับ วิดีโอนี้จะแนะนำประกันรถยนต์สองบวกของกรุงเทพประกันภัยนะครับ ที่คุ้มครองน้องๆชั้นหนึ่งจริงๆนะ เพราะว่ามีในส่วนของตัวน้ำท่วมด้วย ประกันภัยกระจกด้วยนะครับ ประกันกระจกแตกเนาะ แล้วก็ประกันรถพลิกคว่ำด้วยนะครับ ถ้าสนใจแล้วสนใจอยากจะทำประกันแบบนี้หรือว่ามีความคุ้มครองยังไง มาดูกันได้เลยนะ มาที่เว็บ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับ หรือว่าพิมพ์สองบวกตรงนี้ก็ได้นะ นี่ตรงนี้นะครับของกรุงเทพประกันภัยนะ ตรงนี้นะครับที่อยากจะแนะนำให้กับลูกค้าเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือของผมเองเนี่ยนอกจากเป็นตัวแทนขายแล้วนะครับ ก็ยังได้เจอในกรณีที่ลูกค้าประสบเหตุด้วยนะครับ เช่นขับรถไปแล้วรถคว่ำนะครับ ถ้าเป็นสองบวกธรรมดาเนี่ยมันไม่คุ้มครองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแผนนี้เนี่ยคุ้มครองนะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าไปจอดรถไว้และดันน้ำท่วมนะครับ ของกรุงเทพประกันภัยสองบวกแผนนี้เนี่ยก็คุ้มครองด้วยนะ ไม่ต้องไปนั่งหานะครับว่าเอ้ยแผนไหนคุ้มครองน้ำท่วมนะ แผนที่ผมแนะนำเนี่ยคุ้มครองนะครับ นอกจากนี้แล้วกรมธรรม์ออกไวนะครับ ประกันดีนะครับ อู่เยอะแล้วก็สามารถผ่อนได้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เขาจะมีคุ้มครองอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าความคุ้มครองนะครับ ก็คือเป็นกรณีที่เป็นรถชนรถนะ ชนรถชนมอเตอร์ไซค์นะครับ ยานพาหนะทางบกนะครับ ก็คือจะคุ้มครองหมดเลยนะ ตามทุนประกันสูงสุดก็คือซ่อมคู่กรณีเนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับ ซ่อมรถเราอยู่ที่ตามทุนประกันนะ เริ่มต้นที่ หนึ่งแสน บาทนะครับ แล้วก็คุ้มครองภัยธรรมชาติเห็นไหมครับ น้ำท่วมแผ่นดินไหวลูกเห็บลมพายุนะครับ หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะครับ แบบนี้เลยนะ แล้วก็สองบวกเนี่ยจะคุ้มครองรถหายไฟไหม้นะครับ ก็คือตามทุนประกันขั้นต่ำก็คือ หนึ่งแสน นะครับ สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดแสน นะครับ แบบนี้เลยนะ แล้วก็คุ้มครองความเสียหายนะครับ ในกรณีอุบัติเหตุพลิกคว่ำตกข้างทางนะครับ ก็คือครั้งเดียวนะครับ หนึ่งแสน ต่อครั้งตลอดระยะเวลาเอาประกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับที่จะหาจากที่อื่นไม่ได้เลยนะครับ หาจากที่อื่นไม่ค่อยเจอเลยนะครับ ก็คือความเสียหายต่อกระจกบังลมนะ ขับไปหินกระเด็นเข้ากระจกหน้าเป็นสองบวกเนี่ยมันไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นของกรุงเทพประกันภัยเนี่ยเคลมได้นะครับ เนี่ยอุบัติเหตุมันนอกเหนือจากการชนนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทต่อครั้งตลอดระยะเวลาเอาประกัน อีกอันนึงก็เพื่อคุ้มครองความรับผิดบุคคลภายนอกนะครับ ความเสียหายต่อทรัพย์สิน ตรงความเสียหายต่อทรัพย์สินเนี่ยก็คือซ่อมรถชาวบ้านนะครับ ซ่อมรถชาวบ้านเนี่ยหรือว่าคู่กรณีเนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านบาทต่อครั้งเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนประกันตัวผู้ขับขี่ประกันภัยก่อการร้ายอุบัติเหตุส่วนบุคคลอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูแผนกันนะ ราคาเบี้ยประกันภัยนะครับ นี่มีรถเก๋งรถกระบะนะครับ รถเก๋งรถกระบะนะครับ ภัยธรรมชาติเนี่ยเท่ากันอยู่แล้วนะ ทุนประกัน หนึ่งแสน บาทนะ แค่ตรงนี้ก็โอเคนะครับ ซ่อมเกินแสนนี่ผมว่าน่าจะหนักอยู่นะ แสนหนึ่งนะครับ ราคา เจ็ดพันสามร้อย บาทนะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากจะผ่อนนะครับ สิบ เดือนก็ตกเดือนละ เจ็ดร้อยสามสิบ เท่านั้นเองนะครับ เอกสารก็ใช้สำเนาทะเบียนรถบัตรประชาชน สองอย่างนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็คือ จ่ายเลยก็ เจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับนี่ตรงนี้เงื่อนไขการรับประกันนะครับ ตรงนี้รับอายุตั้งแต่ สอง ปีถึง ยี่สิบ ปีนะครับ คุ้มครองรถพลิกคว่ำตกข้างทางนะครับ ความเสียหายต่อกระจกบังลมภัยธรรมชาตินะครับ อันคล้ายๆกับที่ผมบอกไปข้างบนนี้นะครับ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนอกสถานที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทุกที่ทั่วไทยนะครับ เออ มีลูกค้าถามว่าขับ เอ่อ ทำประกันแล้วไปขับต่างประเทศเนี่ย คุ้มครองไหมไม่คุ้มครองนะครับ เพราะว่าประกันปกติแล้วเนี่ยจะคุ้มครองแค่ในอาณาเขตประเทศไทยนะครับ เท่านั้นนะ ถ้าไปที่อื่นต้องทำประกันใหม่นะครับ ไม่เหมือนกันนะ แล้วก็เนี่ยเป็นรับรถยนต์นั่งไม่เกิน เจ็ด คนนะครับ แล้วก็รถกระบะนะครับ รับอายุ สองถึงยี่สิบ ปีนะครับ ไม่ใช่รับจ้างหรือให้เช่านะ ถ้าเป็นรถเช่าเนี่ยมีแผนประกันอยู่นะครับ ราคาจะสูงกว่านี้หน่อยนึงนะ แล้วก็กลุ่มที่รับประกันภัยนะครับ เนี่ยรับเฉพาะ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะ ดูรุ่นดูยี่ห้อได้นะครับเนี่ย ตรงนี้จะมีอธิบายรายละเอียดอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือไม่เหมือนประกันชั้นหนึ่งตรงที่ไม่ต้องตรวจสภาพรถนะครับ ก็คือสามารถส่งเอกสารมาให้ ส่งเอกสารผ่อนมาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถทำได้เลย แล้วก็แจ้งคุ้มครองได้นะครับ นี่ตรงนี้มีรายละเอียดต่างๆนะครับ แนะนำให้อ่านเนาะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยไม่มีรับโอนส่วนลดนะครับ ไม่รวมพรบนะ เนี่ยเอกสารก็มีนะครับ ทำสองบวกใช้สำเนาทะเบียนรถสำเนาบัตรประชาชนนะครับ ส่งเอกสารให้ผมทาง ไลน์ แอดเพิ่มเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายภาพส่งให้ทาง ไลน์ ได้เลยนะ นอกจากนี้ก็สอบถามเพิ่มเติมก็คือเบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือว่าในกรณีที่ใครต้องการผ่อนนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดวิธีการผ่อนนะครับ เอกสารเนี่ยใช้ตรงนี้ได้เลย ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ผ่อนได้นะ ผ่อนเงินสดได้ สิบ เดือนนะครับ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามกันได้นะ อย่าลืมนะครับ คิดถึงประกันภัยรถยนต์ คิดถึง เจ็ดสองสี่ ทีมนะ ตรงนี้เนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า สองบวกตรงนี้นะครับ หรือว่าหาไม่เจอเนี่ย ทักมาถามผมได้เลยนะ ทักก็อยู่ตรงนี้นะครับ ติดต่อเราทางไลน์ได้เลยนะ ขอบคุณนะครับ เดินทางปลอดภัยแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะ สวัสดีครับ